โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนี่ครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลอ่าแล้วก็รหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับอ่าพอติ๊กเรียบร้อยนะครับก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่ะสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็ให้คุณผู้ชมเลือกมาที่บริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นี่ครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับแล้วมาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นี่ครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับโพสต์ที่ใช้นะครับจะต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์กลับมาวางเลยนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนี่ครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าบริการที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์นะครับจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนี่ครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับอาจจะเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่แล้วยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับช่องทางนี้นะครับก็เติมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับคุณผู้ชมก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้กันเลยนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาสแกนแบบนี้กันแล้วนะครับก็กดบันทึกรูปภาพด้านล่างตรงนี้นี่ครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับและช่องทางที่สามก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางชิวเพย์ตรงนี้นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้เนี่ยก็เลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับจะเป็นสกุลเงินไทยกับดอลลาร์นะครับ ต่อมานะครับช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับอ่ะและในทุกช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่สี่สิบเก้าไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าแล้วทีนี้ครับยอดไลค์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไลค์กันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับก็ไม่ถึงห้านาทีเนี่ยตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็เร็วๆมากๆเลยนะครับต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วมากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้เลยนะครับในเมนูติดต่อมินครับก็จะมีเราเลือกสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันเลยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอาก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ